ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนติดตามกันต่อเนื่องกับการช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ในซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง.ที่ถล่มลงมาจากการรับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว 7.7 ในวันที่ 28 มีนาคมแม้วันนี้การช่วยเหลือจะใช้เวลามากกว่า 1 สัปดาห์ก็ยังคงเป็นการทำงานที่ยากลำบากเนื่องจากเศษหินและปูนมีความสูงกว่าตึก 5 ชั้นทำให้ยากลำบากต่อการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งในเรื่องนี้กลับเป็นดราม่าในโซเชียลชาวเน็ตบางคนกลับตั้งคำถามทำไมการช่วยเหลือถึงล่าช้าบางคนก็มองว่ายื้อเวลาในการยักยอกงบหรือไม่ตามที่ข่าวไอ ดอนำเสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดหลังจากที่พิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการสตง.ที่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยจนทำให้สาธารณชนที่ได้ฟังก็พุ่งเป้าวิพากษ์วิจารณ์กับคำพูดดังกล่าวเต็มโซเชียลอีกทั้งทางด้านบุ๋มปนัดดาพิธีกรและดาราหนึ่งในจิตอาสาที่คอยลงพื้นที่เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกตั้งแต่วันแรกได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมถึงประเด็นดังกล่าวว่าที่ต้องโทษฮวงจุ้ยเพราะท่านไม่ยอมรับผิดว่าท่านไม่รอบคอบเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้างเรื่องคุณภาพของที่ใช้เรื่องใช้จ่ายเงินเกินควรและเรื่องการตรวจสอบที่ควรจะเป็นจากนี้ไปภาพสตง.จะไม่เหมือนเดิมไม่มีความน่าเกรงขามและน่าเชื่อถืออะไรอีกแล้วจบแล้วค่ะท่าน งานนี้ทำเอาเหล่าคนบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตได้เข้ามาวิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวกันหลากหลายอาทิเสียภาษีไปเพื่ออตอนนี้หน้าท่านหงหวงไม่ดีหน้าดำๆหมองๆแทนที่พวกงอจะออกมาขอโทษและจริงจังตั้งใจไปช่วยเขาไปหาทางออกที่ดีกว่านี้นี่เล่นหาแต่ข้ออ้างแถไปเรื่อยฮวงจุ้ยไรพวกกินกันลดมาตรฐานลงมาที่น่าเหลือเชื่อคนที่มีตำแหน่งขนาดนี้ออกมาอ้างฮวงจุ้ยสงสัยแม่จับฉลากได้มาตอบแบบคนมีความรับผิดชอบหน่อยหดหูจะประเทศมีคนแบบนี้ดูแลเมื่อไหร่จะรีบไปสักทีสงสารประเทศสงสารตัวเองที่จ่ายภาษีไปกับอะไรไม่รู้ สงสารรุ่นลูกหลานจะเป็นยังไงต่อไปในสังคมแบบนี้ทรงนี้ขวัญใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาก เป็นต้น